ทดสอบทดสอบสวัสดีครับไลฟ์นี้10นาทีพอ EP ที่18นะครับวันนี้ได้อุปกรณ์มาใหม่อยากจะทดสอบเสียงก่อนไม่รู้ว่าเสียงชัดเจนไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไลฟ์ออกไปนิดหนึ่งนะครับ เสียงชัดเจนไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไลฟ์ออกไปนิดหนึ่งนะครับ ทำอะไรได้บ้างเอ่ย โอเค ไม่เป็นไรโอเค ก็ EP ที่18ผมหายไป2วันนะครับผมหายไป ก็กำลังไป มีใกล้ๆละใกล้ๆจะมีข่าวดีมาบอกแล้วว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องของ FeelGreat นะครับเรื่องของโปรแกรม FeelGreat ซึ่ง ค่อนข้างน่าตื่นเต้นสวัสดีครับคุณแพรรี่คุณแนนใครที่เข้ามาแล้วบอกผมนิดนึงว่าเสียงดังไหมผมทดลองใช้ wireless mic ดูไม่รู้ว่าเสียงดังฟังชัดไหมหรือมันเบาไปครับ ถ้าเบาผมจะได้เอาออก ครับอาจจะพิมพ์หนึ่งมาก็ได้ครับพิมพ์หนึ่งคอมเมนต์มาให้ผมนิดนึงก็ได้ว่าเสียงชัดเจนไหมเอ่ย ครับ อยากจะเทสนิดนึงนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับพอดี ไลฟ์ EP ที่18ไลฟ์นี้10นาทีพอนะครับแต่ผมเองกำลังจะทดลองไอ้ตัวเนี้ยไม่รู้มันดังไหมนะครับไม่รู้เสียงชัดเจนไหมถ้าได้ยินเสียงรบกวนคอมเมนต์กดหนึ่งหรืออะไรให้ผมสักนิดนึงนะว่าได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ฝากรบกวนเพื่อนๆหน่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยครับ ก็ ส่วนใหญ่ที่ผมมักจะเอามา ผมเล่าไปเลยแล้วกันนะใครไม่ได้เสียงบอกผมหน่อยนะ โอเคส่วนใหญ่ที่ผมมักจะเอามาแชร์เอามาเล่ามาพูดคุยเนี่ยเป็นเรื่องของ ผมไปย่อยหนังสือมาให้แล้วกันนะครับก็คือเหมือนกับเวลาไปอ่านหนังสือมาสักเล่มนึงแล้วผม เก็ตอะไรผมเข้าใจเรื่องอะไรแล้วผมเอาเรื่องนั้นมาย่อยให้ฟังนะซึ่งผมว่า เราอาจจะบางทีเราอยากอ่านหนังสือแหละแต่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือกันสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับผมก็เองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือสักเท่าไหร่แต่ พยายามฝึกนิสัยรักการอ่านขึ้นมานะครับก็เลยรู้สึกว่า การได้อ่านแล้วเอามานั่งแชร์มานั่งเล่าให้เพื่อนๆใน TikTok ฟังเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับก็เลยทำมาต่อเนื่องจน ผมก็แชร์มาเรื่อยๆแหละจนหนังสือเล่มนี้จบแล้วนะครับวันนี้อ่านจบเรียบร้อยแล้ว นะครับมี20บทก็เลยวันนี้จะเอามาแชร์ว่า บทที่20เขาพูดว่าอะไรซึ่งมันมีข้อความหนึ่งซึ่งผมชอบมากๆเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับงั้นตามกติกาของผมเอง <laughs> ก็คือผมจะจับเวลาไลฟ์นี้10นาทีพอนะครับก็คือจะไม่อยากรบกวนเวลาของเพื่อนๆเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมจับเวลา10นาทีบทที่20เนี่ยบทส่งท้ายของเขาเนี่ยเขาพูดตั้งชื่อบทว่าคำสารภาพนะครับแล้วก็ มันมีอันนึงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผู้เขียนเนี่ยคุณมอร์แกน เฮาเซลเนี่ยนะครับผู้เขียนเนี่ยแกเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุน ตัวแกเองก็เป็นนักลงทุนนะครับเอาจริงๆแกเป็นน่าจะอิงไปทางนักลงทุนมากกว่านะครับแล้วก็แกก็มาเล่าถึงวิธีการลงทุนของแกเล่าถึงการที่แกไปเห็น พฤติกรรม ของคนที่ลงทุนที่เป็นนักลงทุนหรือคนที่เป็นที่ปรึกษาการลงทุนต่างๆเนี่ยแล้วแกรู้สึกว่า หลายๆ ครั้งเนี่ยมันมีความ จะเรียกว่าอะไรดีเข้าใจผิดเหรอในหลายๆเรื่องนะครับซึ่งมันเกิดจาก จิตวิทยาในหัวของเราเป็นคนคิดขึ้นมานะครับแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมชอบวิธีการเขียนของเขาผมชอบสิ่งที่เขานำมาเสนอชอบสิ่งที่เขานำมาสรุปมันเป็นการสอนเรื่องของการเงินแบบที่ไม่น่าเบื่อ แล้วมันก็เป็นศาสตร์การสอนเรื่องของการเงินแบบที่ ไม่ได้อิง ทฤษฎีจ๋าทฤษฎีการเงินจ๋าไม่ได้อิงหลักการทางการเงินใดๆสักเท่าไหร่เลยนะครับแต่เป็นเรื่องของวิธีคิดซะมากกว่าแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเอามาปรับใช้กับการใช้ชีวิตของเราได้ด้วยก็เลยรู้สึกชอบนะครับแล้วก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังหลายๆ EP ละนะครับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายที่จะพูดถึงหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่า ในเรื่องของการลงทุนเนี่ย ตัวเราเองกับสมมุติเราเป็นนักลงทุนนะครับแล้วก็ที่ปรึกษาการลงทุนให้คำแนะนำมาเนี่ย สิ่งสำคัญเลยเนี่ยคนที่จะต้องรับผิดชอบผลของการลงทุนนั้นคือตัวเราเองไม่ใช่ที่ปรึกษาการลงทุนนะครับเพราะว่า มันมีคำเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมขออ่านเลยนะเพราะผมไม่อยากให้มันเกิดการเข้าใจผิดว่ามันเป็นความคิดของผมนะมันเป็นสิ่งที่หนังสือนี้แนะนำไว้แล้วผมก็เลยอยากจะอ่านให้ฟังนะครับเขาบอกว่า คุณเคนเมอร์เล่นะครับศาสตราจารย์ด้านการแพทย์ที่ USC นะครับเขียนเรียงความไว้ในปี 2011 ที่มีชื่อว่าหมอเสียชีวิตอย่างไรนะครับพูดถึงคุณหมอนะบุคลากรทางการแพทย์ครับเขาบอกว่ามันแสดงให้เห็นถึงระดับวิธีการรักษาระยะสุดท้ายที่แพทย์เลือกให้กับตัวเองนึกออกไหมครับ แพทย์เนี่ย เลือกการรักษาระยะสุดท้ายให้กับตัวเองอย่างไรเขียนไว้ในเรียงความอันนี้นะครับซึ่งแตกต่างกับสิ่งที่เขาแนะนำให้กับคนไข้นะครับ เขาเขียนไว้ว่า คุณหมอนั้นไม่ได้ตายเหมือนกับที่พวกเราที่เหลือนะครับไม่ได้ตายเหมือนกับคนไข้ทั่วๆไป ครับสิ่งที่ผิดปกติสำหรับพวกเขาไม่ใช่เรื่องของการรักษาที่พวกเขาได้รับมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับ คนส่วนใหญ่นะครับในนี้เขาใช้คำว่าชาวอเมริกันนะครับคนส่วนใหญ่แต่สิ่งที่ผิดปกติก็คือพวกเขาได้รับการรักษาน้อยมากแค่ไหนนะครับ ไม่ได้ผิดปกติตรงที่ว่าไม่ได้รับการรักษาแต่ผิดปกติตรงที่ว่าได้รับการรักษาน้อยนะครับ ตลอดเวลาที่พวกเขาใช้เวลาไปกับการรักษาความตายของคนอื่น พวกเขามักจะค่อนข้างสงบเย็นเมื่อต้องเผชิญกับความตายของตัวเอง ครับ พวกเขาจะรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้ทางเลือกต่างๆและโดยทั่วไปแล้วพวกเขาสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ทุกประเภทตามที่พวกเขาต้องการ ครับแต่พวกเขาเลือกที่จะทำมันอย่างค่อยเป็นค่อยไป ครับ หมอนั้นอันนี้น่าสนใจคำนี้ผมว่าดีนะครับหมอนั้นอาจทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาผู้ป่วยมะเร็งของเขา นะครับแต่เลือกการดูแลแบบประคับประคองตามอาการให้กับตัวของเขาเอง อันนี้ได้อะไรนะครับเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า คุณหมอเขียนเรียงความไว้นะครับว่าการระยะสุดท้ายของชีวิตนะครับของ คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้นะครับแต่ความน่าแปลกก็คือเขาใช้การรักษาพยาบาลที่น้อยมากๆเมื่อเทียบกับการที่เขารักษาคนไข้นะครับเขาสมมุติว่าในกรณีของโรคมะเร็งและการสมมุตินะครับที่เมื่อกี้เขายกตัวอย่างเซนเทนส์ประโยคสุดท้ายนะครับเขาบอกว่า หมอเนี่ยจะทำทุกวิถีทางเลยเพื่อที่ใช้ทุกสิ่งเลยที่เรียนมาเนี่ยเพื่อที่จะพยายามรักษาคนไข้เนี่ย รู้เรื่องคีโมรู้เรื่อง อะไรดีล่ะการฉายแสงรู้เรื่องการผ่าตัดรู้อะไรทุกอย่างจะเอาไปใส่ให้กับคนไข้หมดนะครับเพื่ออยากให้คนไข้รอดอันนั้นเป็นเรื่องจรรยาบรรณของหมอซึ่งดี นะครับแต่พอกลับเป็นเรื่องของตัวเองสมมุติว่าหมอคนนั้นเกิดเป็นมะเร็งเองตัวเองเป็นมะเร็งเองเนี่ย สิ่งที่หมอคนนั้นจะเลือกให้กับตัวเองก็คือการรักษาแบบประคับประคองก็คือ ไม่ได้ใช้คีโมไม่ได้ใช้ ผ่าตัดไม่ได้ใช้อะไรทั้งนั้นนะครับใช้แบบ น้อยที่สุดเท่าที่เขาจะรักษาได้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เขาก็เปรียบเทียบนะครับผู้เขียนเขาก็เปรียบเทียบเรื่องนี้เนี่ยกับการลงทุนนะครับ เพราะว่าโจทย์ของ ที่ปรึกษาการลงทุนกับโจทย์ของนักลงทุนอาจจะต่างกัน นะครับที่ปรึกษาการลงทุนอาจจะเห็นอะไรต่างๆมากมายเห็น ความเปลี่ยนแปลงมากมายแล้วก็รู้ว่าโจทย์ของเขาเนี่ยไม่ใช่การทำเงินให้ได้มากที่สุด ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับของเขาอาจจะเป็นเรื่องของอิสรภาพจริงๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับฉะนั้น การที่เขาเลือกลงทุน ในพอร์ตของตัวเองกับการที่เขาแนะนำลูกค้าให้ลงทุนในพอร์ตของลูกค้าเนี่ยมันจึงต่างกันเหมือนกันครับคุณหมออาจจะรู้เรื่องของ side effect ผลข้างเคียงของยาผลข้างเคียงของการรักษา ความทนทุกข์ทรมานหรือความประสบความสำเร็จนะครับความเป็นไปได้ในการรักษาที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคุณหมออาจจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดนะครับ สิ่งที่คุณหมอมักจะนำเสนอให้กับคนไข้ก็คือ มันมีความเป็นไปได้ถ้าทำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้มีโอกาสจะหายอยากทำไหมนะครับฉะนั้น ถ้าเราเป็นคนไข้ อย่าคิดว่าคุณหมอเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรานะครับจงคิดว่าเราจงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองโดยที่คุณหมอเป็นเหมือนที่ปรึกษาให้กับเรา อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของ การลงทุนในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ จงเลือกเป้าหมายผลลัพธ์ วิธีการทุกสิ่งทุกอย่างรับผิดชอบตรงนั้นเนี่ยด้วยตัวเราเองนะครับ คนที่เราไปปรึกษาเขาเป็นแค่ผู้แนะนำให้คำปรึกษาเขาก็จะบอก วิธีการบอกวิธีคิดบอก เครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรา แต่คนที่ ควรจะเป็นคนสุดท้ายที่จะตัดสินใจเลือก คือตัวเรานะครับอันนี้คือสิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ซึ่งผู้เขียนเน้นย้ำไว้มากๆเลยนะครับ ทุกๆบทของหนังสือเล่มนี้เนี่ย ให้ความรับผิดชอบกับชีวิตตัวเราความรับผิดชอบกับฐานะการเงินของเราความรับผิดชอบกับอิสรภาพของรายได้ของเราของความมั่งคั่งของเราแม้แต่สุขภาพของเรา ความรับผิดชอบนั้นอยู่บนตัวเราเท่านั้นไม่ใช่อยู่บน ใคร คนใดคนหนึ่งเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้เขียนพยายามที่จะ แนะนำให้เราได้เรียนรู้เรื่องนี้นะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ผมเอามาฝากเนาะเอามาฝากจากการอ่านเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้ผมยังยืนยันว่าเป็นหนังสือที่ดี มากเล่มหนึ่งนะครับ มันเปิดเขาเรียกอะไร <laughs> มันเหมือนเนี่ยเหมือนเปิดกระโหลกผมเลยล่ะเพราะว่า ก่อนหน้าผมเห็นหนังสือเล่มนี้หลายครั้งละ โฉบไปโฉบมาไม่เคยได้หยิบมาอ่านสักทีนะครับ แล้วก็ จนผมไปเห็น ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นน้าเน็กแหละน้าเน็กเขาพูดเขาแนะนำให้อ่านนะครับแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณน้องแนนครับให้ดอกกุหลาบด้วยขอบคุณมากครับเสียงชัดเจนไหมเอ่ยนี่ใส่ wireless ไมค์เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยไปซื้อมาอ่านนะครับไปซื้อมาอ่าน พอได้อ่านบทนำบทที่หนึ่งเท่านั้นแหละติดใจเลยโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Join my team เลย โอเคนะฉะนั้นถ้า ชัดเจนดีนะขอบคุณครับ ถ้าใครยังไม่เคยอ่านนะครับหรือใครจดจดจ้องจ้องแบบผมนะอยากจะรู้ว่าเล่มนี้มันดีจริงไหม เชื่อเลยเชื่อผมเถอะดีเล่มนี้ดีจริงๆนะครับไปหามาอ่านดูได้เลยนะครับผมเชื่อว่ามันให้ความคิดอะไรที่มากกว่าเรื่องของการเงินจริงๆนะสามารถมาปรับใช้ได้กับแทบจะทุกเรื่องของชีวิตเลยแหละนะครับเพราะว่า เอาจริงๆอ่ะ ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ในแวดวงของการเงินนะชีวิตเราก็ต้องลงทุนกับอะไรสักอย่างอยู่ดีนั่นแหละ เห็นด้วยไหมครับเราก็ต้องลงทุนกับ การศึกษา ลงทุนกับการทำงานลงทุนกับอาชีพลงทุนกับเวลาที่จะใช้กับใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผู้เขียนเน้นมากในเรื่องของคำว่าอิสรภาพนะครับอิสรภาพเขาบอกว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงหรืออิสรภาพที่แท้จริงเนี่ยก็คือเราอ่ะสามารถกำหนดว่าเราจะทำอะไร ก็ได้ครับกับใครก็ได้นะครับเมื่อไหร่ก็ได้ นานแค่ไหนก็ได้ประมาณนี้นะซึ่ง คำนี้เป็นคำที่ผมว่ามันสื่อถึงอิสรภาพอย่างแท้จริงเลยแหละแล้วผมก็ชอบมากๆเลยนะเป็นผู้เขียนที่แนะนำสิ่งต่างๆ ได้ดีได้สมถะแตกต่างจาก บริโภคนิยมแบบชาวอเมริกันทั่วๆไปหมดเวลาละนะครับ10 นาที สังเกตดูนะครับนักเขียนชาวอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคือแนวคิดของคนอเมริกันก็คือบริโภคนิยมใช้เยอะๆมีของเยอะๆหรูหราฟุ่มเฟือยใช้ชีวิตให้มันแบบหรูหรา ใช้จ่ายให้มันเยอะเข้าไว้อะไรประมาณนี้แต่คนนี้ไม่ใช่เลยนะคนนี้เขาเป็นแนวแบบ เรียบง่ายสมถะ เน้นอดออมเน้นการใช้ชีวิตแบบ คล้ายๆพอเพียงนั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าไม่ซื้ออะไรนะครับแต่ใช้ชีวิตแค่พอเพียงมีก็ซื้อถ้าซื้อแล้วไม่เดือดร้อนก็ซื้อ นะครับถ้าใช้แล้วไม่เดือดร้อนก็ใช้นะครับแต่ถ้า จะมีเพื่อให้อวดฐานะอวดความร่ำรวยเขา ต่อต้านอย่างมากนะเขาปฏิเสธอย่างมากสำหรับผู้เขียนท่านนี้ซึ่งผมชื่นชมเขานะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่ดีนะครับก็อยากฝากหนังสือเล่มนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเล่มต่อไปจะอ่านเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกไว้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันรบกวนติดตามไว้นะครับเดี๋ยว หลังจากลงไลฟ์ผมจะไปกดติดตามกลับนะครับก็เช่นเคยครับผมไลฟ์10นาทีนะครับแล้วก็ผมก็จะ Copy ตัวเต็มเนี่ยไปโพสต์ในแพลตฟอร์มของผม ไม่ใช่แพลตฟอร์มผมไปโพสต์ในแพลตฟอร์มสีแดงของผมนะครับ อยู่หน้า bio ไปกดดูได้นะครับลิงก์ของแพลตฟอร์มสีแดงนะแพลตฟอร์มของทูบในนั้นก็จะมี playlist นะครับ playlist ก็จะเป็นไลฟ์นี้10นาทีพอนะครับก็จะเก็บตัวเต็มไว้ทุกๆ EP ไปติดตามดูได้นะครับถ้าอยากติดตามหนังสือสักเรื่องนึงหรือสิ่งที่เรา ใครเกิดเข้ามาฟังดูไลฟ์แบบไม่ได้เข้ามาตั้งแต่แรกแต่ฟังแล้วน่าสนใจอยากจะไปไล่ตามดูนะครับ10นาทีเท่านั้นแต่ละคลิปนะครับ10กว่านาทีอ่ะไม่เกินไม่ถึงแบบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยประมาณ10กว่านาทีนิดหน่อยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะครับที่อยู่ด้วยกันเนาะ ผมอาจจะไม่ได้ทักทายหรืออาจจะไม่ได้อะไรต้องขอโทษด้วยนะครับแต่กดติดตามผมไว้นะแล้วเดี๋ยวผมอาจจะมีช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีดีมากๆด้วยผมอย่างที่เพื่อนๆเห็นใน โปรไฟล์ผมกำลังทำ แคมเปญชื่อว่า Feel Great นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการดูแลสุขภาพนะครับแบบองค์รวม เพื่อวัตถุประสงค์ของ Feel Great เนี่ยเพื่อ ให้เราหายจากโรค NCD ได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเคมีนะครับบางคนบอกเอ้ยสุขภาพแข็งแรงดีผลเลือดปกติแต่กินยาเป็นกรรมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ได้สุขภาพที่ดีจริงนะครับ สุขภาพที่ดีต้องเกิดจากการใช้ชีวิตปกตินะครับไม่ได้แบบ อดมื้อกินมื้อไม่กินอะไรเลยหรือออกกำลังกายเข้ายิมทั้งวันเลยแล้วบอกว่าสุขภาพดีอย่างนี้อาจก็มันก็ได้แย่แต่มันก็อาจจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปไม่ได้ตลอดนะครับหรือกินโปรตีนเชคบางอย่างไปตลอดห้ามกินอย่างอื่นอย่างเงี้ย ผลเลือดดีไหมดีหุ่นรูปร่างดีไหมดีแต่ เพื่อนฝูงครบไหม <laughs> อาจจะเพื่อนฝูงไม่ครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอานะครับเราใช้ชีวิตเหมือนคนปกตินั่นแหละนะครับแล้วก็มีผลเลือดที่ปกติโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเคมีอันนั้นคือ ประโยชน์สูงสุดหรือผลลัพธ์สูงสุดที่คาดหวังของโปรแกรม Feel Great ที่เรากำลังทำแคมเปญอยู่นะครับข่าวดีที่ผมจะบอกก็คือเดี๋ยวผมอาจจะมีชุดทดลองนะครับให้มีโอกาสได้ใช้กันนะครับติดตามหน้าโปรไฟล์กันไว้นะครับก็อาจจะมีชุดทดลองให้ใช้ฟรีนะครับแจกฟรีนะก็อาจจะเดี๋ยวยังกำหนดเงื่อนไขใกล้คลอดแล้วโปรเจกต์นี้ใกล้คลอดแล้วนะครับแล้วหลังจากใช้ฟรีทดลองใช้ฟรีแล้วถ้าทุกท่านรู้สึกว่าโอเค สิ่งที่ให้ทดลองใช้ฟรีเนี่ยโอเคเรากินได้นะกินแล้วรู้สึกดีขึ้นนะ แล้วก็อยากจะไปต่อนะโปรแกรม Feel Great เนี่ยใช้เวลาประมาณ60วัน นะครับในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนผลเลือดได้จริงนะครับ แล้วก็ผมอาจจะทำ challenge 60 วันอาจจะมี รางวัลให้นิดๆหน่อยๆนะครับยังอุบไว้ก่อนว่าเท่าไหร่แต่คิดว่ารางวัลน่าสนใจมากๆเมื่อกี้คุยกับทีมแล้วก็เราทำได้นะน่าจะดี ฉะนั้นติดตามกันไว้นะข่าวดีมีข่าวดีแล้วก็ ผมคิดว่าช่วงปีใหม่เนี่ยเป็นช่วงที่เราหลายๆคนตั้งเขาเรียกว่า New Year Resolution ใช่ไหมตั้งเป้าหมายในปีหน้าอะไรเงี้ยแล้วเป้าหมายของคนส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นเรื่องของการมีสุขภาพดีเห็นด้วยไหมครับนะฉะนั้น ติดตามกันไว้เดี๋ยวมีข่าวดีแน่นอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยที่ ติดตามไลฟ์นี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวผมจะไปติดตามกลับนะครับ หลังจากลงไลฟ์แล้วครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอทุกท่านมีความสุขครับ